สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองคลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดมกราคมซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะฮะสำหรับกำไล Amethyst เหลือไม่มากแล้วนะครับผมติดต่อ ไลน์ นะครับหมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า เช่นเดียวกันนะฮะทั้งปรึกษาส่วนตัวและติดต่อ จองกำไล Amethyst นะครับ <coughs> โอเค ในช่วง ต้นปีนะฮะเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นปีหน้าฟ้าใหม่ โอเคชาวราศีกรกฎนะครับ ชาวราศีกรกฎนะฮะสวัสดีปีใหม่นะครับผมสวัสดีปีใหม่กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกท่านชาวราศีกรกฎ สัปดาห์แรกของคุณนะฮะเป็นยังไงเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรโฟกัสกันไปเลยนะฮะสำหรับชาวราศีกรกฎ เรื่องงานฮะ Queen of Wands อ่าโอเคเรื่องงานเรื่องของความสัมพันธ์และเรื่องของงานโอเคเน้นหนักในเรื่องของความสัมพันธ์ ที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับผมเพิ่งจะคบกับแฟนใหม่เพิ่งจะกลับมาพูดคุยกันพลังงานนี้เป็นของคุณเลยใครที่อยู่ในความสัมพันธ์นานแล้วนะฮะ สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะมีอิทธิพลแต่อาจจะน้อยหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของงานเดี๋ยวเอาเรื่องของความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นก่อนนะฮะ Queen of Swords นะครับคุณได้ Queen of Swords Nine of Cups ระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างโดยใช้ ความคิดของคุณเพียงฝ่ายเดียวนะฮะ Queen of Wands เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ ตัดสินใจ ไปเองในเรื่องคู่ตัดสินใจด้วยตัวคุณเองในเรื่องคู่ซึ่งมันอาจจะดูว่า partner หรือสิ่งแวดล้อมอาจจะดูว่าตัวคุณไม่แฟร์กับสถานการณ์เพราะว่าเรื่องคู่มันอาจจะต้องตัดสินใจร่วมทั้งๆที่ ใช่ครับชาวราศีกรกฎนะฮะตัวคุณเองหวังดีกับเขาตัวคุณเองหวังดีกับสถานการณ์ตัวคุณเองเนี่ยมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่สูงมากอะไรนะหมอ ความญี่ปุ่นอยู่สูงมากอีกทีสิความญี่ปุ่นอยู่สูงมากมีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีการให้ <laughs> หมอคะ มันฝืดมากเลยค่ะมุกของหมอเนี่ย <laughs> โอเคได้เข้าใจอ่ะ โอเคคือผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยจะดูแบบคือแหมสิ่งนี้น่าจะดีที่สุดกับสำหรับเขา protect เขาดูแลเขาปกป้องเขาแต่ว่าผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่จำเป็นไม่แพ้กันนะฮะสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ตัวคุณเองอาจจะต้องให้บ้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ้างหรือให้อิสระของตัวเขาอ่ะเออ ไม่ใช่คือผมรู้สึกว่าเอ๊ะหมอคะหนูให้นี่มันยังไม่พอใจอีกเหรอเดี๋ยวใจเย็นผมรู้สึกว่าบางอย่างเขาอาจจะต้องการดูแลตัวเองเขาอาจจะต้องการ การตัดสินใจโดยใช้วิจารณญาณของตัวเองความคิดของตัวเองให้เขาเป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงวีคแรกของชาวราศีกรกฎถ้าคุณอดเป็นห่วงไม่ได้นะฮะให้ไป ดูแลเขาห่างๆอย่างห่วงๆโอเคไหมห่างๆอย่างห่วงๆอย่าเข้าไปใกล้มากอย่าเข้าไปทำให้รู้สึกว่าคุณเองไปกดดันเขาหรืออย่าเข้าไปใกล้มากจนรู้สึกว่า คุณเองกับคือคุณเองกับตัวเขารู้สึกเสียดสีกันนะเพราะฉะนั้นนะผมคิดว่าทางที่ดีเราควรจะไปแอบ ดูเขาไกลๆคอยช่วยเหลือเขาเมื่อเขาร้องขอในในช่วงต้นปีนี้นะครับผม คุณได้ Knight of Wands อืมอืมอืมโอเคเข้าใจเข้าใจผมรู้สึกว่าคุณเองรู้แหละว่ามันมีปัญหาหรือมันมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ตัวตัวคุณเองอาจจะพยายามช่วยเหลือเขาหรือตัวคุณเองพยายามช่วยเหลือตัวคุณเองเนี่ยที่จะเอาชนะข้ามผ่านผมรู้สึกว่าตัวคุณทำได้แต่ว่าผมยังมองว่าภาพนี้ คืออาจจะต้องลองผิดลองถูกอาจจะต้องเหมือนกับ มันไม่มีมันไม่มีความคิดสำเร็จรูปที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะฮะในเรื่องงานเป็นไงในเรื่องงานผมรู้สึกว่าคุณเองอ่ะมีเกณฑ์ที่จะทำงานนี้ได้สำเร็จแต่มีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวคุณเลยเพราะว่าคุณเองเอาความคิดของตัวคุณเองเป็นหลักแล้วก็ใส่คือ ผมไม่เถียงนะว่าวิธีของคุณหรือเอ่อความคิดของคุณน่ะดีที่สุดและจะนำไปสู่ความสำเร็จแต่ว่า มันคือทีมเวิร์กมันคือเอ่อ ความเชื่อใจมันคือ confident มันคือ integrity มันคือความเชื่อใจมันคือความ เอ่อ เป็นน้ำหนึ่งเดียวกันเป็นเหมือนกับ brainstorming เป็นเป็นส่วนรวมมันจะต้องเป็นส่วนรวมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าวิธีของคุณอาจจะดีที่สุดแต่ว่าจะต้องให้ทีมเขายอมรับแน่นอนครับเราต้องการความสำเร็จคุณต้องการความสำเร็จผมต้องการความสำเร็จเราไกด์เขาได้แต่อย่าไปบังคับเขาแล้วผมรู้สึกว่าอาจจะต้องมีลูกล่อลูกชนให้เขารู้สึกว่าโอเคสิ่งที่เขาคิดมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องนักแล้วมีสิ่งที่ดีกว่าซึ่งอย่าให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่ดีกว่านั้นหรือสิ่งที่ถูกต้องนั้นเป็นความคิดของคุณ คนเดียวนะฮะเป็นความคิดของทีมเวิร์กเอออันเนี้ยจะทำให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จในสถานการณ์นี้แต่เดี๋ยวเราไปดูนะนั่นคือภาพย่อยพลังงานย่อยๆพลังงานของถ้าผมพูดตัวพลังงานตรงนี้ในเชิงของดาวของดวงดาวในเชิงของโหราศาสตร์เนี่ยพลังงานนี้คือดาวจันทร์นะครับผมส่งอิทธิพลสั้นๆนะฮะเราไปดูพลังงานใน grand scheme of things ในพลังงาน ภาพรวมของพลังงานจักรวาลนะครับ อืม วีคนี้นะฮะ ถือว่าหนาวพอสมควร ถือว่าหนาวพอสมควร ผมไม่รู้ว่าหนาวไหมนะ สำหรับใครที่อยู่อเมริกาด้วยกันเนี่ย ผมเชื่อว่าฟลอริดาเนี่ย สัก ห้าสิบ ฟาเรนไฮต์นี่ผมก็หนาวจะแย่อยู่แล้วนะฮะ ต้องไปเอาถุงเท้ามาใส่นะครับผม ผมเชื่อว่าพวกคุณเองอาจจะหนาวเหมือนกันนะฮะ หรือไม่หนาวก็แล้วแต่ ถ้าเกิดใครอยู่ทางเหนือเหนือเนี่ย ก็อาจจะแบบหมอคะ วันนี้ สามสิบ ค่ะ วันนี้ ยี่สิบ ค่ะ วันนี้หิมะตกด้วย โอเค อ่า ผมดูแล้ว อิจฉา คนที่อยู่รัฐทางเหนือเหนือนะครับ เพราะว่าหิมะตกกันแล้วนะ น่าจะได้ White Christmas กันใช่ไหม แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ หิมะขาวโพลนนะครับผม ระวังลื่น <laughs> ระวังลื่นนะ คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเห็นที่ฟิลลี่นะ แล้วก็ มีวันหนึ่งที่ผมเดิน อ่า ฟิลลี่นะ เดินเดินเดินอยู่แล้วหิมะมันตก แล้วเขาโรยเกลือ พอโรยเกลือปุ๊บหิมะมันละลาย มันลื่นมากเลยนะ มันโห มันลื่น ต้องระวัง อ่า เออ นอกจากลื่นแล้วยัง เขาเรียกอะไร มันเหมือนมันสกปรก มันมีแบบ dirt มันมีฝุ่น เอ้ย มันเขาเรียกอะไร โคลน มันไม่เรียกว่าโคลน มันเป็นดินดินตะกาย เวลาคุณขับรถมันก็ติด ติด ขับรถปุ๊บแล้วก็ติดเข้ารองเท้านะ อืม โอเค อ่ะ นั่นคือ เรียกว่าอะไรดี อ่า ความยากลำบากของคนที่อยู่เหนือเนาะ <laughs> นะ เรา เราเป็นคนใต้นะ เราคนเป็นคนใต้ เราเป็นคนฟลอริเดียนนะ เราเป็นคนฟลอริดาเนี่ยนะ ชาวฟลอริดาเนี่ย เราก็จะสบายหน่อย เพราะว่าเราจะร้อน อากาศก็จะเหมือนเมืองไทย ร้อน ร้อนนะครับผม อันนี้เนี่ยหนาวนิดนึงนี่ก็จะไปขนเสื้อหนาวมาใส่ โอ <laughs> เค อ่ะ อืม พลังงานจักรวาลนะครับ ในช่วง สัปดาห์แรก ของปี มาประเด็นภาพรวมใหญ่ของทุกๆคนนะฮะ Change is imminent Change is imminent นะครับผม ด้วยพลังงานของ The Tower เอ่อ เป็นสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่มากๆ ผมรู้สึกว่ามัน อะไรกับตัวของผม ซึ่งตัวผมเป็นชาวราศีอะไร ชาวราศีเมถุนนะครับ โอเค เออ The Tower เป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองอาจจะต้องเขาเรียก cleaning closet ก็คือมีปัญหาอะไรที่หมักหมมไว้ มีงานการอะไรที่หมักหมมไว้ มีปมประเด็นที่ขัดแย้งในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณเองไม่ได้เคลียร์ ไม่ได้จัดการนะ มันจะเขาเรียกว่าอะไร กำเริบ เออ ผมรู้สึกว่า aspect นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคภัยก็ได้นะ หมายถึงโรคประจำตัวที่คุณมี คุณมีโรคประจำตัวไหม ถ้าคุณไม่มีนะฮะ ดีแล้วนะครับผม เขาเรียกอะไรนะอโลอโลคยาปรมาลาภานี่อโลคยาปรมาลาภาจริงๆสุภาษิตนี้หรือพุทธนสุภาษิตเนี้ยผมไปหาเจอในช่วงที่ผมป่วยเป็นโรค เขาเรียกอะไรประจำตัวผมมีโรคประจำตัวเป็นเป็นโรคของตัวเองแล้วนะครับ <laughs> เออตอนนี้อะไรอ่ะทุกอย่างก็มีแล้วนะเออ มีมีบ้านใช่ไหมมีคอนโดมีรถนะมีภรรยามีลูกมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะมีงานเป็นวิศวกร retire แล้วด้วยนะครับผมมีการลงทุนแล้วอ่าโอเคมีทุกอย่างแล้วก็มีโรคนะฮะผมเชื่อว่าเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นประเด็นของทุกๆคนนะฮะเพราะฉะนั้น อ่า อย่าไปหวั่นไหวกับมันนะฮะให้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาโลกนะครับโอเคไหมอ่ะผมรู้สึกว่าสำหรับใครที่มีโรคประจำตัว The Tower หมายถึงสิ่งที่มันอาจจะกำเริบขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องลุกขอไปหายาก่อน <laughs> เออโอเคเอออ่ะอ่ะต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ อาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะฮะสิ่งที่อาจจะละเลยประมาทเพราะฉะนั้นช่วงวีคแรกนะครับเอ่ออย่าประมาทจงอย่าประมาทนะครับผม คุณได้อะไรคุณได้ ten of wands นะ overwork เกินไปหรือเปล่านะฮะทำงานหนักมากไปหรือเปล่าผมรู้สึกว่า เอ่อโอเคในช่วงต้นปี ten of wands เป็นสถานการณ์ที่ในเรื่องของงานอ่ะคุณเองรู้สึกว่ามีความรับผิดชอบมากจนเกินไปช่วงนี้อาจจะต้องรีแลกซ์นิดหน่อยพักผ่อนนิดหน่อยนะผมรู้สึกว่าอ่าอาจจะโรคที่มันอาจจะกำเริบใครมีโรคประจำตัวโรคอาจจะกำเริบได้คุณเองต้องพักผ่อนหรือว่าคุณเองจะต้องดูแลนะครับผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดน่ะบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เอ่อคือผมอยากจะบิ้วอารมณ์พวกคุณนะแต่ว่ามันนานไปเดี๋ยวเอาสั้นๆตรงนี้ ผมเชื่อว่าเมื่อคุณเอง เอ่อเติบโตมาระดับหนึ่งและอายุสักประมาณวัยกลางคนนะประมาณรุ่นผมเนี่ย นะไม่ไม่แก่เกินไป <laughs> ยังไม่แก่เกินไปยังไม่แก่เกินไปวัยกลางคนกลางคนเฉยๆกลางคนแก่ <laughs> ไม่ใช่วัยกลางคนเนี้ยตัวคุณเองจะรู้สึกว่า เอ่อเมื่อคุณ accumulate wealth หรือเมื่อคุณเองสะสมเอ่อเงินหรืออะไรบางอย่างเนี่ย หรือ งานอะไรบางอย่างคุณจะรู้สึกว่า เมื่อคุณเองมีสิ่งที่สำคัญกว่าเช่นครอบครัวเช่นลูกเช่นภรรยาเช่นสามีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณให้นะฮะบางคนอาจจะเป็นบริวารหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนอาจจะเป็นธุรกิจนะ ผมรู้สึกว่าทุกคนยอมที่จะทิ้งสิ่งเหล่านั้นเพื่อสิ่งที่สำคัญมากที่สุด เออ กับตัวคุณเองเออ เพราะว่า คือสมมุติละกันสมมุติว่าตัวคุณเองเนี่ย มีปัญหาสุขภาพผมเชื่อว่าสมมติว่าเกิดมีปัญหาสุขภาพแล้วคุณเองต้องกลับมาดูแลสุขภาพอะผมเชื่อว่าในที่สุดน่ะยังไงเรื่องของสุขภาพเรื่องของ เอ่อ well-being ของตัวเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับเราจำเป็นจะต้องยืนหยัดตรงนี้เพื่อเพื่อ เป็นคนดูแลเป็นคนที่คอยสนับสนุน support คนที่เราต้องการให้เขาประสบความสำเร็จในขั้นต่อๆไป นะครับในวัยกลางคนเนี่ยมันจะไม่ใช่เวทีของเราอีกต่อไปแล้ว ในวัยกลางคนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเวทีของ รุ่นต่อไปเจนต่อไป หรือความมุ่งมั่นต่อไปของตัวคุณมันจะไม่ใช่เรื่องของคู่และมันจะไม่ใช่เรื่องของเงินแหละมันจะเป็นเรื่องของ สิ่งอื่นที่ตัวคุณเองให้คุณค่ากับมันนะครับคราวนี้ผมรู้สึกว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังอย่าประมาทแล้วก็ผมรู้สึกว่าความรับผิดชอบอาจจะมากจนเกินไปนะฮะ ตัวคุณเองได้ Wheel wow โอเค Wheel of Fortunes นะฮะอ่าโอเค ในช่วงต้นปีนี้นะครับเบสิกแรกเลยนะคุณเองมีโชคนะคุณเองมีลาภนะตัวคุณเอง ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นเรื่องของทุกขลาภแหละนะเพราะว่าตัวคุณเองได้ The Tower มีบางสิ่งบางอย่างเสียหายผมรู้สึกว่ามันเป็นการคายพลังงานในเชิงโหราศาสตร์นะเป็นการคายพลังงานบางอย่างที่ไครอนนะไครอนเป็น ตัว entity หนึ่งนะฮะ ในโหราศาสตร์ตะวันตกไครอนเนี่ย เขาเรียกว่า past life healing หรือว่าเป็นคนไทยชอบรู้จักมันในในเรื่องของกรรมเก่านะเรียกว่ากรรมเก่ามีเวรกรรมอะไรก็แล้วแต่แต่จริงแล้วไครอนมันคือการสะสมพลังงานหนึ่งไว้เสร็จแล้วมันก็จะ release เมื่อมันจะปลดปล่อยเมื่อเมื่อมีดาวอะไรไปกระตุ้นมันหรืออยู่ในตำแหน่งที่ถูกกระตุ้นแล้วผมรู้สึกว่าสถานการณ์นี้ คือคุณเองอาจจะโชคดีเรื่องหนึ่งแต่ว่าอาจจะ ทดแทนกับอีกเรื่องหนึ่งคือเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังระมัดระวังยังไงคะหมอระมัดระวังในสถานการณ์ที่ถ้าเกิดตัวคุณเองได้ลาภใหญ่ นะหรือว่าได้โอกาสอะไรดีๆเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่คุณเองจะต้องทดแทนหรือ compensate สิ่งนั้น ออกไปนะครับด้วยพลังงานนี้นะเออเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมขอ อะไรบางอย่างที่มันเล็กๆน้อยๆพอเพราะว่า เออผมรู้สึกว่า อาจจะไม่คุ้มกันในสิ่งที่ต้องแลก นะ คุณได้คุณได้ Two of Swords คุณได้ Two of Swords คุณอยู่ในทางแยกคุณอยู่ในสี่คุณอยู่ใน ทางแยกสองทางแยกซ้ายกับขวา ในสถานการณ์นี้ค่อนข้างตัดสินใจยากพอสมควรผมรู้สึกว่า อ่ะมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ตัวคุณเองอาจจะ เอออาจจะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในต้นปีเลยก็คือคุณเองต้องตัดสินใจเลือกบางอย่างแต่ว่าจะต้องทิ้งผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือตัวคุณเองเลือกที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์บางอย่างแต่คุณเองอาจจะต้องทิ้งอะไรบางอย่างออกไปเออเพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างมันมีราคาของมันนะ it has all everything has a price to pay นะ everything has a price to pay คือมีทุกสิ่งทุกอย่างมันมีราคาของมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเองให้คุณค่าอะไรแล้วคุณเองจะยอมจ่ายมันเท่าไหร่นะครับผมโอเคไหม พลังงานสุดท้ายนะฮะ ในช่วงต้น สัปดาห์คุณได้ The Star อ๋อโอเค after you purge after you cleaning the closets นะฮะ เอ่อหลังจากที่คุณเอง release อะไรบางอย่าง หลังจากที่สถานการณ์มัน crumble down คือสถานการณ์มันแย่ มันมันตัดสินใจมีโชคเข้ามา คุณเองจะเห็นเป้าหมายใหม่ ผมรู้สึกว่าใน week ต้น week แรกของต้นปีเนี่ย เป็นอะไรที่ตัวคุณเองจะเห็นเป้าหมายใหม่ของชีวิต คนใหม่ของชีวิต รู้แล้วว่าตัวคุณเองจะดำเนินชีวิตในลักษณะไหน ในวิถีไหนของตัวคุณ ผมเชื่อว่าจะมีทั้งโอกาสดีๆ ในเรื่องของการเงิน ถ้าตัวคุณเองต้องการเงิน แต่ระมัดระวังว่าจะสูญเสียเรื่องอื่นๆ มีโอกาสดีๆ ในเรื่องของการงานนะฮะ แต่คุณเองก็อาจจะสูญเสียอะไรบางอย่าง เช่น มี job offer เข้ามานะฮะ เออ คือ คืออย่างนี้ ในสถานการณ์นี้เนี่ย เอ่อ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยผมเนี่ย retire เนาะ ผม retire เรียกว่าอะไร เกษียณอายุนะ ก็คือ เอ่อ retire เกษียณอายุแล้ว ในขณะเดียวกันก็มีงานที่ offer ผมเข้ามาเหมือนกัน คราวนี้ผมรู้สึกว่าผมอาจจะต้องนั่งคิดว่าไอ้งานที่ผมไปทำเนี่ยมัน fulfill เอ่อ มัน มันเติมเต็มความต้องการของผม ในเรื่องใดบ้าง เรื่องเงินไหม อืม เรื่อง สถานะทางสังคมไหม เรื่อง เอ่อ เรื่องของความสัมพันธ์ไหม อะไรแบบนี้ เออ มันคือการไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันกระทบ มันคือมันต้องใช้เวลา สูญเสียเวลาไป มีความรับผิดชอบ เอ่อ แล้ว ถ้านับเวลาที่ผมเกษียณอายุมาเนี่ย ก็ได้เวลาประมาณหนึ่ง ประมาณ ประมาณหนึ่ง หนึ่งปี สองปี เอ่อ ประมาณนั้น ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี แล้วผมรู้สึกว่า เอ่อ เวลาที่ผมอยากจะใช้เนี่ย ในแบบที่ผมต้องการใช้เนี่ย ถ้าผมกลับเข้าไปทำงาน ผมอาจจะได้เงิน เยอะมากขึ้นมา แต่ว่ามันก็จะไม่มีประโยชน์ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่า ผมจะเอาเงินนั้นไปทำอะไรต่อไป หรือผม คือผมรู้สึกว่าผมพอใจกับสถานการณ์ที่มีอยู่ในตอนนี้ มันก็เลย มันเลยเป็นความแปลกว่า เออ ถ้ามีงานเข้ามาอะไรเนี่ย น่าจะคว้าไว้ แต่ถ้าเกิดมันเป็นงานที่น่าสนใจแล้วมัน fulfill ผม แล้วมันก็ไม่ได้ใช้เวลามากจนเกินไปของผม แล้วผมยังใช้ชีวิตอยู่กับชีวิตที่ผมต้องการในเรื่องต่างๆ เรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของงาน เรื่องของความแข็งแรงสุขภาพนะ เราต้อง คือเรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยผมก็แนะนำว่าคุณควรจะออกกำลังกาย อย่างผมเนี่ยผมไปวิ่งออกกำลังกายที่ park เนี่ย ทุกๆจันทร์พุธศุกร์เลยเออนะครับผมและอาจจะมีแถมในช่วงเย็นของวันอังคารหรือวันพฤหัสว่าอาจจะออกไปเล่นบงเล่นบาสอะไรเพิ่มเติมเพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ย แข็งแรงฟิตอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ก็ สิ่งที่เป็นพลังงานจักรวาลที่เข้ามาก็คือมีสิ่งใหม่เข้ามาโชคชะตาจะผกผันพาให้คุณเองเจอโอกาสใหม่ๆแต่โอกาสใหม่ๆคุณเองก็ต้องมาขบคิดว่า เออมันใช่สิ่งที่คุณต้องการมัน fulfill สิ่งมันเติมเต็มสิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่าสำหรับผู้ชมที่อายุมากๆแล้วเกษียณอายุไปแล้วตัวคุณเองอาจจะดูว่าเออฉันขอใช้เวลากับ กับครอบครัวใช้เวลากับการดูแลสุขภาพของตัวคุณอะไรเงี้ยเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญหรือว่าถ้าเกิดใครที่ยังเริ่มสร้างตัวสมัยอายุสักสามสิบ เอ่อยี่สิบถึงสามสิบเนี่ยตัวคุณเองก็อาจจะเฮ้ยต้องทำงานกำลังวังชายังมีอยู่ต้องทำงาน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 เก็บเงินเก็บเงินเพราะตัวคุณเองอาจจะยังมีเงินไม่เพียงพอนะครับผมในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ ก็เป็นช่วงที่สำคัญเช่นเดียวกันว่าตัวคุณเองจะต้องเลือก partner ที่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  เขาเรียกอะไรจะ support คุณหรือว่าจะสนับสนุนชีวิตคุณให้เจริญก้าวหน้าไปเพราะฉะนั้น ทุกๆช่วงชีวิตมี มี way ของมันมีเส้นทางของมันนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่จะต้องการปรึกษาส่วนตัวในจุดใดของเวลาจุดใดของชีวิตของคุณก็เข้ามาปรึกษาผมก็ได้นะครับผมปรึกษาส่วนตัว add ไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะฮะ สร้อย amethyst นะครับผมผมเชื่อว่าเหลืออยู่ประมาณสองเส้นแล้วนะครับแล้วตอนนี้อาจจะไม่ต้องรอนานเพราะอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะส่งส่งผม handmade จากที่นี่ส่งไปที่ไทยนะครับแล้วจากไทยเนี่ยก็จะส่งต่อเพราะฉะนั้นจะ save เวลาเพราะว่าการส่งจาก ที่อเมริกาไปที่ไทยเนี่ยใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ นะครับแต่เนี้ยของอยู่ที่ไทยแล้วเพราะฉะนั้นก็จะส่งไปที่คุณน่าจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ทั่วประเทศนะครับยกเว้นว่าคุณอยู่ในจังหวัดสามชายแดนภาคใต้ซึ่งผมส่งไม่ได้ <laughs> เออหรือไม่รู้เหมือนกันนะถ้าไปรษณีย์ส่งได้ก็คงส่งได้ <laughs> อ่ะและนั่นก็คือพลังงานที่ผมเอาฝากนะครับผม